ฮัลโหล <coughs> สวัสดีครับ เปิดไลฟ์แล้ว สวัสดีคุณวินอินเดดัส สวัสดีน้องเตอร์ สวัสดีคุณไก่นะครับ เดี๋ยวเราไป Smooth Around the World กันเลยในวันนี้นะ ไป ไปพร้อมๆกันนะครับ กลับมา Smooth กันต่อนะครับในชั่วโมงที่ 2 กับผมเอกฤษณาวารินนะฮะที่ Smooth 105.5 ในช่วงของ Smooth Sunshine 8โมงเช้ากับอีก 22 นาทีนะครับในวันอังคารที่ 13 มกราคมนั่นเองนะฮะอยู่ด้วยกันในตอนเช้าๆ อากาศยังเย็นสบายอยู่นะอีกหนึ่งเช้า แต่ว่าฝุ่นในค่าฝุ่นเช้าวันนี้ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพออกนอกสถานที่นอกอาคารนะฮะอย่าลืมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นกันด้วยในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้นะฮะแหม active ได้ง่ายๆเลยทีเดียวอ่ะมา Smooth Around the World กันดีกว่านะฮะต่อเนื่องจาก Smooth Your Five เมื่อสักครู่นี้ สวัสดีทักทายทางไลฟ์ทุกคนด้วยนะครับทั้งบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้านะครับมาไลฟ์ไปพร้อมๆกันในวันนี้นะฮะเอาละมาไปดูกันสิว่ารอบโลกใบนี้รวมถึงที่ประเทศไทยมีอะไรมาอัปเดตกันในเช้าวันนี้บ้างเป็นข่าวเบาๆเนอะข่าวหนักๆเอาไว้ฟังตอนต้นชั่วโมงกันแล้วกันนะฮะมาสาวๆมามุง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 กันเพราะว่าตอนนี้มีมหาเศรษฐีชาวอังกฤษวัย 79 ปีเรียกคุณลุงก็ได้นะครับกำลังรับสมัครภรรยานะครับแล้วแบบว่าเปย์จุกๆเลยมีค่าเสียเวลาในการมาเป็นภรรยาให้กับคุณลุง ไม่น้อยนะไม่น้อยไม่น้อยขนาดไหนลองฟังกันดูกันแล้วกันนะฮะสื่อต่างประเทศในรายงานว่าท่านเซอร์เบนจามินสเลดบารอนเนตคนที่ 7 แห่งบ้านมาเซลนะฮะปัจจุบัน 79 ปีแล้วสำหรับคุณลุงคนนี้ซึ่งถือว่าเป็นมหาเศรษฐีในประเทศอังกฤษนะครับได้ประกาศตามหาภรรยาที่อายุน้อยกว่าตัวเองนั่น เพื่อที่จะมาให้กำเนิด ลูกชายได้ แม้เขาจะมีความพยายามมานานหลายสิบปีแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในการหาภรรยาที่มาตอบโจทย์ชีวิตของเขาทั้งการลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์การสร้างโปรไฟล์หาคู่ทางออนไลน์และการปรากฏตัวทางโทรทัศน์ก็ตามนะฮะโดยท่านเซอร์เบนจามินได้กำหนดเงื่อนไขสำหรับคนที่จะมาเป็นภรรยาของเขาไว้ดังนี้อ่ะลองฟังกันดูนะว่าเราเข้าเงื่อนไขกับเขาหรือเปล่า คนที่จะมาสมัครเป็นภรรยาของเขานะครับต้องมีอายุน้อยกว่าเขาประมาณ 30-40 ปี ไม่เกิดราศีพิจิกโอ้โหเงื่อนไขลึกนะ อ่านหนังสือพิมพ์การ์เดียน มาจากประเทศที่ขึ้นต้นด้วยอักษร I เอ้า สาวๆไทยหมดสิทธิ์เลย หรือว่าผู้หญิงที่มีสีเขียวในธงชาติเอาหมดสิทธิ์อีกเหมือนกัน <laughs> ย้ายประเทศทันไหม มีใบอนุญาตขับเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะฮะหรือว่ามีพื้นฐานด้านกฎหมายจะพิจารณาเป็นพิเศษ โอ้โหเงื่อนไขไม่แปลกใจทำไมหายากเหลือเกิน นอกจากนี้ฮะท่านเซอร์ยังกล่าวว่าสาเหตุที่ผู้สมัครควรมีอายุน้อยกว่าประมาณ 3-4 ทศวรรษเนื่องจากว่าเป้าหมายหลักคือการหาทายาทเพื่อสืบทอดทรัพย์สินของเขานะครับและหากผู้หญิงคนนั้นมีลูกสาวอยู่แล้วในช่วงอายุระหว่างนั้นเขาก็บอกว่าไม่ถือไม่ถือยอมรับได้เช่นเดียวกันนะฮะ โดยว่าที่เจ้าสาวจะได้รับเงินเป็นประมาณ 50,000 ปอนด์หรือประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนะครับต่อปีฮะ พร้อมที่พักและก็อาหาร อย่างไรก็ตามครับเขาก็อยากได้คนที่ฐานะทางการเงินดีสักนิดหนึ่งก็ดีเพราะว่าแม้จะมีที่ดินมากมายแต่ก็มีรายงานนะครับว่าเขากำลังประสบปัญหาทางการเงินแล้วก็กำลังเจรจาคือที่ดินมรดกของเขาและครอบครัวเนี่ย ที่ครอบครองมาตั้งแต่ปี 1772 กำลังจะทำการขายให้กับเครือโรงแรมหรูแห่งหนึ่งครับเพราะว่าแม้ว่าคฤหาสน์มาเซลของเขาเนี่ยจะมีรายได้จากการจัดงานแต่งงานเป็นหลักแต่ว่าธุรกิจก็ซบเซาลงอย่างมากครับ ในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิดที่ผ่านมานั่นเองครับเซอร์เบนจามินสเลดกล่าวนะครับว่าเขามีอสุจิแช่แข็งสำรองไว้นานถึง9เดือนโอ้โห นึกว่ารับสมัครภรรยามาแล้วจะปฏิบัติด้วยตัวเองนะฮะเขามีแช่แข็งไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการพบกับคู่ครองที่เหมาะสมในอนาคต อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาประกาศหาแม่ของลูกนะครับเพราะว่าเขาพยายามมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วแต่อย่างที่บอกไปแหละเงื่อนไขเขาเยอะฮะก็เลยยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่ง ลองดูฮะเผื่อว่าคุณมีเพื่อนคนไหนเข้า เงื่อนไขของท่านเซอร์ลองแนะนำไปดูแต่พวกสาวไทยเราหมดสิทธินะเพราะว่าเขาบอกว่าต้องมาจากประเทศที่ขึ้นต้นด้วยอักษร I แล้วก็ต้องมีสีเขียวบนธงชาติอะไรแบบนี้ ยากเลย ไปกันต่อที่เรื่องราวของครอบครัวคนดังกันบ้างนะครับครอบครัวเบคแฮมนั่นเองฮะดราม่ายังไม่จบนะครับ ล่าสุดนะฮะความสัมพันธ์ของครอบครัวระหว่าง คู่สามีภรรยาเดวิดวิกตอเรียเบคแฮมกับลูกชายคนแรกของครอบครัวอย่างบรุกลิน เบคแฮมนี่แหละฮะ แล้วก็นิโคลาเพลส์นะครับนักแสดงชื่อดังภรรยาของบรุกลิน รอยร้าวเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ตอนที่วิกตอเรียแม่ของสามีได้เสนอชุดงานแต่งงานของแบรนด์ตัวเองให้กับเจ้าสาวฮะแต่สุดท้ายเจ้าสาวไม่เลือกครับตัดสินใจใช้เสื้ออีกแบรนด์หนึ่งทำให้เป็นจุดกำเนิดของความร้าวฉานของครอบครัวเกิดขึ้นมาล่าสุดฮะสื่อต่างประเทศรายงานว่าบรุกลินเบคแฮมลูกชายคนโตของเดวิดและก็วิกตอเรียเบคแฮมเนี่ยได้เขียนจดหมายทางกฎหมายเพื่อถึงพ่อแม่ครับ ว่าให้ติดต่อเขาผ่านทางทนายความเท่านั้นและไม่ให้กล่าวถึงเขาในโซเชียล รายงานระบุนะครับว่าจดหมายฉบับดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อปกป้องสุขภาพจิตของบรูคลินครับเนื่องจากว่าโพสต์ออนไลน์ของเดวิดและก็วิกตอเรียเนี่ยที่แท็กหรือว่ากล่าวถึงเขานั้นได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาเป็นอย่างมากรวมถึงตัวบรูคลินเองต้องการให้เกิดการไกล่เกลี่ยแบบส่วนตัวมากกว่าผ่านโซเชียลมีเดีย แม้เดวิดและก็วิกตอเรียยังคงมีความหวังที่จะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครอบครัวก็ตามนะฮะ ขณะเดียวกันครับนิโคลาเพลส์ครับภรรยาของบรูคลินเนี่ยก็ได้เคลื่อนไหวส่ง แรงความขัดแย้งทวีคูณขึ้นไปอีกครับโดยการลบรูปภาพและก็ครอบครัวเบคแฮมทั้งหมดออกจากช่องทาง Instagram เช่นเดียวกับบรูคลินครับ ได้บล็อก Instagram ของสมาชิกในครอบครัวไปก่อนหน้านี้แล้ว ตามที่ครูซน้องชายของบรูคลินได้ออกมายืนยันนะครับ ติดตามกันต่อนะสำหรับแฟนคลับของตระกูลนี้ครอบครัวนี้นะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวเบคแฮมหลังจากนี้จะกลับมาเป็นเหมือนเก่าหรือไม่หรือว่าฟางเส้นสุดท้ายของมันนั้นได้ถูกตัดขาดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นคนดังนี่ก็วุ่นวายเนาะ เราไม่เข้าใจเพราะเรายังไม่ดังเดี๋ยวรอดังก่อนและคงจะเข้าใจ <laughs> อีกหนึ่งข่าวอัปเดตกลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างครับกับเรื่องราวของการเก็บค่าบริการมอเตอร์เวย์สาย M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีที่เปิดให้ใช้บริการฟรีกันมาก่อนหน้านี้เพื่อเป็นการ test ระบบเตรียมความพร้อมต่างๆก่อนหน้านี้นะฮะเส้นทางนี้นี่เป็นการย่นระยะเวลาย่นระยะทางการเดินทางไปกาญจนบุรีได้อย่างเยอะมากๆหลายๆคนไปใช้มาแล้วก็บอกว่าถูกอกถูกใจใช้เวลาสั้นลงเยอะเลยซึ่งกาญจนบุรีนี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะ ทั้งน้ำตก ทั้งแม่น้ำไปล่องแควล่องสะพานเลยไปจนถึงสังขละบุรีได้เลย ต่อไปนี้การเดินทางของคุณไปกาญจนบุรีก็จะสั้นลงแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นแลก มากับการจ่ายค่าผ่านทางนั่นเองล่าสุดนะฮะทางกรมทางหลวงได้ออกมาประกาศแล้วนะครับหลังจากที่เปิดให้ทดลองใช้กันสักพักหนึ่งตอนนี้ระบบต่างๆเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยจะเริ่มเก็บค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์สาย M81 นี้นะฮะ ตั้งแต่วันศุกร์นี้เป็นต้นไปนะครับ16 มกราคมนี้ดีเดย์ครับ ซึ่งราคาค่าผ่านทางก็แล้วแต่ระยะเลยนะครับว่าคุณขึ้นจากตรงไหนไปตรงไหน แล้วก็ขนาดของรถด้วยนะเก็บราคาไม่เท่ากันนะฮะสามารถจ่ายผ่านช่องทาง M-Flow ที่คุณมีอยู่แล้วได้เลยหรือว่าจ่ายผ่าน พนักงานที่ตู้เก็บเงินระหว่างทางก็ได้ ศุกร์นี้เป็นต้นไปนะขึ้นฟรีไม่ได้แล้วนะเข้ามาอัปเดตเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งข่าวดีสำหรับคู่สมรสที่กำลังมี plan จะมีบุตร หรือว่าใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ในขณะนี้นะฮะนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ได้ออกมาประกาศนะฮะ กฎหมายลาคลอด120วันมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ โดยเพิ่มวันลาคลอดบุตรจาก98วันก่อนหน้านี้เป็น120วันและให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างในระหว่างลาคลอดบุตรเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานไม่เกิน60วันครับ นอกจากนี้ยังอนุญาตให้สามารถดูแลบุตรป่วยเพิ่มสิทธิการลาได้อีก15วันในกรณีที่บุตรนั้นเจ็บป่วยพิการหรือว่ามีความผิดปกติโดยครับโดยได้รับค่าจ้าง50%คู่สมรสสามารถลาช่วยภรรยาคลอดบุตรได้ด้วย เป็นครั้งแรกในกฎหมายไทยเลยนะฮะให้สิทธิคู่สมรสลาได้15วันครับ โดยได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนและให้กฎหมายนี้คุ้มครองลูกจ้างแบบจ้างเหมาบริการในหน่วยงานรัฐให้ได้รับสิทธิประโยชน์เทียบเท่ากับลูกจ้างทั่วไปทั้งค่าแรงวันหยุดและสิทธิการลาด้วย ก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับทุกคู่สมรสที่กำลังจะมีบุตรนะฮะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้กับ Smooth Around the World ติดตามกันนะครับ เรื่องราวความ smooth ยังมีต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะฮะอยู่ด้วยกันด้วยความ smooth ที่นี่นะครับ คุณอลิทบีบอกว่าจบการท้องไม่ได้แล้วหมดสิทธิ์เลยค่ะ <laughs> โธ่น่าสงสาร อ้าว เป็นยังไงฮะสบายกันดีนะสวัสดีคุณไก่นะครับไปแล้วเหรอ คุณดูดี้บอกอยากลาคลอด <laughs> หาคนมาช่วยคลอดก่อนไหม คุณลิทบีบอกว่าอายุเกินว้าจริงเหรอเดี๋ยวนี้เขา50กว่า60เขายังท้องได้เลยนะ เพื่อนผมนี่ท้องตอน50จริง งงเลยอ่ะ ชีวิตเปลี่ยนเลย ขอบคุณคุณเอเอนะฮะส่งรักมากๆมาได้ด้วยคุณไก่ส่ง สองขวัญมาให้ด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ วิทยาการทางการแพทย์มันก้าวล้ำมากนะ คนเมื่อก่อนเนี้ยบอกว่า 30 กว่าๆก็เริ่มจะมีบุตรยากแล้วใช่ไหม40 กว่านี้ไม่ต้องคุยกันละ เดี๋ยวนี้ 50 ยังท้องได้อะคิดดู แล้วก็ลูกออกมาปกติด้วยนะ แข็งแรงสมบูรณ์เลย อ๋อคุณกายบอกก็มัน8:30แล้วอ๋อ ไม่เป็นไรเราสบายๆฮะ ขอบคุณที่มาดูไลฟ์กันในวันนี้นะครับ สบายกันดีนะ วันนี้ฝุ่นเยอะเลยเขาบอกว่า 2-3 วันนี้ฝุ่นจะเยอะมากๆ ยังไงก็ดูแลกันด้วยนะ อยู่ในบ้านก็ใช่ว่าจะปลอดภัยก็ต้องเปิดตัวกรองด้วย ปิดหน้าต่างกันให้ดีๆนะฮะ แอร์ไม่ต้องเปิด ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะ ระวังนิดนึง อากาศเย็นเหมือนจะดีนะ จะได้แทนที่จะได้แบบเปิดหน้าต่างนอนตอนกลางคืนอยู่กับบ้านสบายๆ แต่ฝุ่นแบบนี้ไม่ไหวนะ จริงอลิทบี อากาศกำลังดีเลย ขอแค่เนี้ย20 22 23เนี่ยประมาณเนี้ยไม่ต้องหนาวมากก็ได้ แต่ขอไม่มีฝุ่น จะดีจะ perfect เลย ทนกันหน่อยก็บอกประมาณ 3 วันนะ ตอนนี้เนื่องจากลมมันสงบ อากาศจากกรุงเทพมันก็เลยไม่ค่อยถ่ายเท มันฝุ่นมันก็สะสมเรื่อยๆ มันก็เลยสูง เขาบอกผ่านจาก3วันนี้ไปแล้วเนี่ย ลมจะเริ่มมา ก็จะพัดฝุ่นออกไปให้มันเบาลง เราน่าจะหายใจหายคอกันคล่องมากขึ้น ไม่อยากได้อย่างเสียอย่างเลยอะอากาศแบบนี้เสียดาย อากาศหนาวๆสบายๆแบบนี้นะ ประเทศไทยเราก็ห่างหายไปหลายปีแล้วด้วย <laughs> มีปีนี้แบบว่าหน้าหนาวทำถึงมาก มาหลายช่วง แล้วก็อยู่แบบหลายๆวันด้วยนะ นั่นน่ะสิ ใช่คุณวูดดี้อดวิ่งเลยวิ่งก็วิ่งในยิมอย่างเดียว อากาศแบบนี้วิ่งข้างนอกไม่ไหวนะฮะผมก็ภูมิแพ้เหมือนกันแพ้ฝุ่น จามแต่เช้าเลย ถ้าเช้าได้ตื่นมาแล้วมีน้ำมูกจามนี่แสดงว่ารู้เลยว่าฝุ่นมาแน่นอน ไวมาก โอเค โอเค ไปดีกว่า วันนี้ขอบคุณมาก ทำงานอย่างมีความสุขทุกคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรงกันนะครับ เจอกันอีกทีจันทร์หน้าเลยนะ จันทร์อังคารเจอกันที่ Smooth นะครับ7โมงถึง 10โมงกับ Smooth Sunshine ไปแล้วไปแล้ว take care ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ